สวัสดีครับ <laughs> นะผมสูตรหวยชุด 2 ตัวบนนะผม ก็คือสูตรหวยแมว9ชีวิตนั่นเองนะผม นำมาให้ดูกันอีกสักหนึ่งงวดนะผม <laughs> รู้สึกว่ามันจะเริ่มล่อแร่อีกซะแล้วนะครับผมเนี่ย <laughs> แต่ดูแล้ว งวดที่จะถึงนี้นะผมคำนวณออกมาแล้ว แหมตัวเลขมันสวยนะผม แต่มีเลขอะไรบ้างนะผม เดี๋ยวได้ดูกันนะครับผมแต่ว่าอธิบายสูตรให้คนใหม่ดูสักหน่อยนะครับผมสำหรับท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะครับ นี่เลยการหาหลักสิบนะครับผม ให้ใช้หลักสิบของรางวัลที่1งวดนั้นบวก กับหลักหน่วยนะครับ ได้เท่าไหร่ให้นำมาวางเป็นตัวหลักตัวแรกนี่ แล้วก็ หาเลขมาบวกกับตัวหลักตัวแรกเนี่ยครับผมให้ได้เท่ากับ10เมื่อได้เลขตัวนั้นแล้ว ให้นับเพิ่มแต้มนะผมจากตัวเลขตัวนั้น ไปอีก1แต้ม1ตัว ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมด3ตัวครับผมวางไว้หลักสิบนะครับ เราวางเข้าชุดนั่นเองนะครับผม ส่วนการหาหลักหน่วยก็ให้ใช้หลักแสนของรางวัลที่1ของงวดนั้นๆบวก กับหลักหน่วยนะครับผม ได้เท่าไหร่นะผม ให้นำมาเป็นตัวหลักตรงกลางนี่นะผม มาจากตัวหลักแล้วปุ๊บ นับลดแต้ม1แต้ม1ตัว แล้วก็นับเพิ่มแต้ม จากตัวหลักนะผม1แต้ม1ตัวเหมือนกันนะผม มีลดแต้มกับเพิ่มแต้มนะครับ <laughs> ก็จะได้ตัวเด่นทั้งหมด3ตัวเหมือนกันนะผมวางไว้หลักหน่วยนะครับผม เราการเข้าชุดนั่นเองนะครับผมก็ เมื่อได้ตามนี้แล้วก็นำมาเข้าชุดกันนะครับผมก็จะได้ทั้งหมด นี่เลย9ชุดนะครับผมทุกครั้งจะ มีทั้งหมด9ชุดนะครับ วันนี้ก็ได้คำนวณได้ตามนี้นะครับผม9ชุดนะครับ ที่นำไปเป็นแนวทางสำหรับงวดถัดไปนะครับผมงวดถัดไป ออก60นะครับผมนี่เลยนะครับผมชุด60นะครับ ดูอาจจะเบื่อนะผลเก่านะครับผมเปิด สามารถเลื่อนคลิปข้ามไปได้นะครับผม ถ้า <laughs> ไม่ดูต่อเนื่องนะครับผมสามารถ เลื่อนคลิปข้ามไปได้นะครับ นี่ สำหรับคนใหม่ก็ดูกันต่อหน่อยเพลินๆนะครับ <laughs> คำนวณนี้คำนวณได้66นะครับผม สำหรับงวดถัดไปที่เข้านะครับผมนี่ จะบอกกันเลยนะครับผม นี่ก็21นะครับผมที่เข้าสำหรับงวดถัดไปนะครับผม ใช่หรือเปล่าเนี่ยครับผมนี่ไงครับเข้าตรงๆนะครับผมนี่ ส่วนคนนี้ก็ ชุด 81 นั่นเองนะผมที่เข้า ใช่หรือเปล่านี่ไงครับผม 81 เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็ชุด 24 นะผมงวดถัดมาออกอะไรครับผม อ๋อ ออก 42 นะครับผมงวดนี้ก็ เข้าตัวกลับนะครับผม โอเคครับผมตรงนี้ก็ คำนวณได้ 4 กับ ชุด 49 นั่นเองนะผมที่เข้านะครับ จะเข้าแบบไหนดูกันเลย เข้าแบบตรงๆนะผมนี่ 49 ตรงๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ คำนวณได้ 9 ชุดนะผมแล้วงวดถัดมาออกอะไร ออก 07 นะครับผมเพราะฉะนั้นมีไหมครับ 07 <laughs> ไม่มีนะผมมีมา 7 มาหลักหน่วยนะผม แต่ไม่มี 0 หลัก 10 นั่นเองนะผม วันนี้ก็ผิดนะครับผมผิดไปนะครับ มาดูกันต่อนะครับผม นี่ชุด 77 นั่นเองนะผมที่เข้า เข้าแบบไหน เข้าแบบตรงๆนั่นเองนะครับผม นี่ก็ ชุด 63 นั่นเองนะผมที่เข้า แล้วเข้าแบบไหนล่ะมาดูกัน นี่ไงครับผมเข้า 63 ตรงๆเหมือนกันนะครับผมนี่ นะครับผมเข้าตรงๆนะครับ วันนี้ก็เป็นไงครับผมชุด 94 นะผม ที่เข้าแบบไหน เข้าแบบตรงๆเหมือนกันนะครับผม วันนี้ก็ชุด 84 นะผมที่เข้า งวดวันที่ 16 เดือน 9 ออกตรงๆหรือว่า ออกตัวกลับดูกันเลยนะครับผมแหมเปิด <laughs> แม่จริงๆเลยติดมือนะครับผมเนี่ย เปิดยากไปหน่อยนะผมนี่ <laughs> มันเก่าไปหน่อยนะกระดาษ <laughs> หลาย เป็นปีนะครับผมเนี่ย <laughs> เพราะว่าต่อเนื่องจาก ช่องที่แล้วนะผมช่องสบายสบายการ์ตูนนั่นเองนะผม โอเคนะผม ออก 84 นะผมมีแต่ ออก 48 นะผมออก 48 นะผมงวดถัดมาออก 48 แต่คำนวณได้ 84 นะผมเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เข้าตัวกลับนะครับผม มาต่อกันนะผม นี่ วันนี้ก็ได้ 9 ชุดเหมือนเดิมนะผมชุดอะไรเข้าครับเนี่ยชุด 25 มาดูกันว่าเข้าตัวกลับหรือเปล่า เข้าแบบตรงๆนะครับผมนี่ เข้า 25 ตรงๆนะครับผม ตรงนี้ก็เนี่ยครับผมชุด 30 นั่นเองนะครับผม ที่เห็นแบบนี้ก็คือการลงคลิปนะครับผม ที่ผ่านๆมานั่นเองนะครับ ชุด 30 เข้าแบบไหน <laughs> เข้าแบบไหนครับผมเนี่ย กระดาษติดมือนะครับผมนี่เข้าแบบ ตรงๆนะครับผม งวดนี้ล่ะแหมดูข้างหมายรู้นะผมว่าผิดนะครับผม <laughs> เพราะว่างวดถัดไปมันออกอะไรออก11นั่นเองนะผม ไม่มีชุด11เลยนะครับผมใน9ชุดนี้นะผมเพราะนั้นก็ผิดนั่นเองนะผม ตรงนี้ก็คำนวณได้นะครับผมชุด83นะผมที่เข้านะผม เข้างวดถัดไปคืองวดวันที่16เดือน11นั่นเองนะครับผมว่ามัน ออก83หรือเปล่า ใช่ไหม <laughs> งวด16เดือน11นะผม ออก83หรือเปล่า16เดือน11อยู่ไหนเล่า <laughs> แม่หาไปเจอแล้วผม อยู่ไหนน่ะ อยู่ข้างล่างนั่น นั่นเองนะครับผม <laughs> แม่สลับกระดาษกันซะนี่ เกือบหาไม่เจอแล้วผม นี่ครับผมออก อะไรครับผมเนี่ยออก83ออก83นะผม2ตัวท้ายของวันหนึ่งออก83นะครับผม นี่เห็นไหมครับผมที่คำนวณได้ ชุด83นะครับผม หลังจากนั้นก็ game over นะครับ <laughs> ช่องเก่ามีปัญหาแล้วผม ที่ผ่านๆมานี่คือ ที่ผมลงในช่องเก่าช่องสบายสบายการ์ตูนเก่านะครับสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาดูนะครับผมอย่างงนะครับผม <laughs> ทำไมกระดาษมันเก่าจังนะครับผม มาดูช่องสบายการ์ตูนกันบ้างนะผมที่นำมาลงใหม่นะครับเพราะว่ามันกลับมาเข้านั่นเองนะครับผมนี่คือ สัญลักษณ์การย่อนะครับผมเพราะว่า หลังจากงวดนี้ มันหยุดเข้านะผมหยุดเข้ามาเกือบ 4-5 งวดแล้วผม แต่ก็มันก็ยังสลับไป สูตรหลัก10ก็ไปออกหลักร้อยบ้างสูตรหลักหน่วยก็ไปออกหลัก10บ้างอะไรประมาณนี้ผมก็ยัง เข้าอยู่นะครับผมแต่ว่าตัวเด่นนั่นเองนะผมที่เข้าอยู่ แต่ก็สลับกันเข้านะครับผม <laughs> ไม่เข้าทั้งคู่นะผมไม่เป็นชุดนะครับแต่หลังจากนั้นผมมันมากลับเข้าเป็นชุดนะผมนี่เริ่มแต่งวดวันที่16เดือน3นะผมของพ.ศ. 2559นั่นเองนะผม ที่นำกลับมาใช้นะครับผมสูตรนี้ครับผมสูตรแมวข้าวชีวิตนะครับผมถ้าเกิดใครจำได้นะครับ นี่ครับผม นี่เห็นไหมครับผมที่คำนวณได้สำหรับงวดแรกที่เข้าแล้วผม คืองวด ที่ออก20นั่นเองนะผม งวดนั่น1เดือน4นั่นเองนะครับผม นี่2ตัวท้ายของเรายังออก20เดี๋ยวผมกลับมาเข้าตรงๆนะครับผม สำหรับงวดแรกนะครับผม ในช่องสบายการ์ตูนนะครับผม แล้วงวดที่2นี่เข้านะผม คำนวณได้ชุด90นะผมแต่ว่าเลขมันออกอะไรมาดูกันนะครับ <laughs> นี่เห็นแล้วนะผม ออก09นั่นเองนะครับผมนี่ แหมนะผมแล้วก็งวดที่ผ่านมานะผมงวดวันที่2เดือน5มีไหมครับนี่9ชุดนะผมนี่ สำหรับงวดถัดไปมีไหมครับเนี่ย59เนี่ย ไม่มีนะครับผม <laughs> แหมนะผม มีแต่ อะไรเนี่ย92นะผมไม่มีตัวกลับด้วยนะผม วันนี้ก็พลาดไปครับผมถือว่า ผิดนั่นเองนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะ ทะลึ่งครับผมทะลึ่ง <laughs> ไปออกตัวกลับข้างล่างนะผมออก02 20ออกไปออก02ครับผมนี่ ถือว่าผิดอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าสูตรนี้คือสูตร2ตัวบนนะครับ นะครับผมแต่ว่าถึงไงครับผมงวดนี้ เลขที่คำนวณได้นับตามนี้นะผมเดี๋ยว บอกวิธีการคำนวณสักนิดนึงนะครับผม นี่เลยกระถางหลักสิบก็ ให้ใช้ หลักสิบของรางวัลที่1ของนั้นบวก กับหลักหน่วยนะผมก็คือ5บวก9นั่นเองนะครับผมก็ได้เท่ากับ14นะผม4เป็นเลข2หลักนะครับ ก็เอาเลข4ตัวหลังมาแค่ตัวเดียวนะผม4บวกกับเลข6ก็ได้เท่ากับ10นั่นเองนะครับผม เลขตัวนั้นก็คือเลข6นั่นเองนะครับ6นับเพิ่มแต้มก็เป็น7นะครับผมนี่ก็มี4มี6มี7นะครับผมสำหรับ วางไว้หลัก10นะผมล็อกกันเข้าชุดนะครับ หาหลักหน่วยก็3บวก9เท่ากับอะไรครับ เท่ากับ12นั่นเองนะผม12เป็นเลข2หลักอีกแล้วนะครับผมก็เอาตัวหลังแค่ตัวเดียวก็คือเลข2นั่นเองนะครับผม2นับลดแต้มก็ได้เท่ากับ1นะครับผมนับเพิ่มแต้มก็ได้เท่ากับ3นะครับผม แต่ลูก สูตร ลูกศรไม่เหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าแบบนี้นะผม สมาชิกอาจจะงงกันนะครับผม ว่าเอ๊ะ2บวก9ทำไมได้0นะครับผม <laughs> ถ้าไม่ได้ฟังคำอธิบายนี่งงเป็นไก่ตาแตกกันเลยนะครับผมเนี่ย <laughs> นะครับผมเลยต้องทำลูกศรใหม่นะผมมันแบบนี้เลยนะครับผมนี่ให้ได้ตรงลูกศรชี้ไปเลยว่าตัวหลักคือตัวนี้นะอะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมคำนวณได้เป็นครับผม นี่เลย9ชุดนี้ครับผมดูตัวเลขเป็นไงครับผม แม่สวยจังนะผมน่าไปขอนะครับผมเนี่ย <laughs> นะครับผมเลขสวยนะผมเพราะว่าอะไรครับไม่ซ้ำกันเลยนะผมหลักสิบกับหลักหน่วยนะผมไม่ซ้ำกันเลย ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามนะครับผมเนี่ย <laughs> ก็ตรงนี้ก็ต้อง การที่จะนำไปเป็นแนวทางก็ต้องใช้วิจารณญาณนะผม ว่าเนี่ยใน9ชุดเนี้ยผม มันจะมาหรือเปล่านะผมเนี่ยในสองตัวท้ายนะผมของวันที่1ของวันที่16เดือน5แล้วผม มันจะมาไหมนะครับผมเนี่ยนี่ก็ต้องใช้วิจารณญาณอีกแล้วนะผม แล้วก็ ใช้สำหรับเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะผม ใครชอบสูตรแมวเก้าชีวิตนะผม ช่วยกด Subscribe นะผมตรงนี้แล้วก็ หรือว่าใต้วิดีโอก็แล้วแต่นะผม ช่วยกดติดตามด้วยนะครับผม ขอทุกท่านนะครับผม รวยๆนะผมเฮงๆนะครับผม สวัสดีครับ